สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมาสุ่มในทางด้านของวงล้อบ้านนะคะ ซึ่งก็รอบนี้เนี่ยเอาของใหม่มาอีกแล้วทั้งในช็อปบ้านนะคะ แล้วก็วงล้อด้วย ซึ่งจะบอกว่ารอบนี้มาในธีมของอาหรับนะคะ โอ้โห เอาใจดูไบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ ก็จะมีทั้งแบบเสีย ยู ซี หรือว่าเหรียญบ้านนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปดูเชียร์ปาร์คกันนะคะ ในเชียร์ปาร์คก็จะมีทั้ง home shop นะ แล้วก็มีวงล้อนะคะให้เราได้สุ่มกัน ของเข้ามาใหม่เยอะเลยนะคะ ของแดงสี่ชิ้นเลย ในส่วนของ home shop จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเวลาเราเข้ามาในเชียร์ปาร์คนะคะ จะบอกว่าในการสุ่มวงล้อเนี่ย อย่าลืมมาสุ่มกันทุกวันด้วยนะ เราสามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้ง ก็คือนำเหรียญบ้านนะคะ สามร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะ ครั้งแรกของวันทุกวันเลย ครั้งต่อต่อไปนะคะ ครั้งละ หกสิบ ยู ซี สิบ ครั้ง ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นะ ในส่วนของการสุ่มนะคะ หูขี้ก็ทยอยสุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่ได้สุ่มทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหูขี้จะได้อะไรกันบ้างนะอย่างที่บอกไปนะว่าหูขี้ไม่ได้อัดทีเดียวนะ ทยอยอัด แล้วก็บางรอบก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยนะคะ ตอนสุ่ม ก็สุ่มไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่า ยู ซี นะ น่าจะประมาณ สี่ร้อย ครั้งได้นะคะ แต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ครั้งนะคะ ก็ราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ยู ซี นะคะ ก็ประมาณนี้สรุปก็คือได้มาทั้งหมดน่ะ ก็จะมีโถทองนะคะ โถส้วมนะ สี่ชิ้นนะคะ มีสระว่ายน้ำสอง แล้วก็มีเคาน์เตอร์กระจก สาม ชิ้นด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะพาทัวร์บ้านแบบคร่าวๆนะ ยังไงก็ฝากมาชมบ้านหรือว่ามานั่งส้วมโถทองกันด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย